สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ อากาศกำลังดีเลย ก็วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันเช่นเดิม พร้อมกับรถสวยๆนะคะ สวยมากค่ะทั้งสองคันเลยเนาะ ก็ หัวปลาดุกด้านหน้านะคะ <coughs> เป็นเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ อ่าคันนี้ก็มีลูกค้านะคะ เอฟ ซี จาก อำเภอบ้านไผ่นะคะ จองไว้แล้วอ่าก็เดี๋ยวจะให้ทาง เอฟ ซี นะคะ มาชมตัวจริงเนาะว่าสวยถูกใจไหมอ่าแล้วก็คันที่สองนี้นะคะอ่าเป็น Isuzu Robocop นะคะ เดี๋ยวคันนี้ให้ลงมาก่อนเนาะเดี๋ยวจะมาดูกันว่าเป็นเครื่อง เอ่อ สี่ เอช เค หรือว่า หก เอช เค นะคะ แต่ว่าชุดแต่งก็มาเต็มมากเลยนะคะ ไม่แพ้คันแรกเลย สวยๆทั้งสองคันเลย รับประกันได้เลยนะคะ เอฟ ซี หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ได้ไปใช้งานนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนเลย เพราะว่าชุดแต่งอ่าดูได้นะคะ ดูแค่ชุดแต่งก่อนเนาะมาเต็มมากเลยนะคะ อ่านี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชุดด้านหน้านะคะ เป็นเลสหมดเลยทั้งคันอ่า กันชนนะคะบังตอ ตัวต่อบังตอหรือว่าใช้ร่างแคปเลสนะคะอ่านี่เลยสุดจัดมาก
ข้างในยังเอี่ยมนะ
แถมหัวนี่แบบสวยมากนะคะ คนขับบอกว่าข้างในนี่คือยังเอี่ยมเลย อ๋อเดี๋ยวมาชมกันนะคะ เดี๋ยวใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวให้ช่างมาเริ่มงานก่อนนะคะ แล้วก็เอารถลง เดี๋ยวแม่ค้าจะพาชมนะคะอ่าแต่ละคันเลยเอาแบบจุใจไปเลยเนาะเผื่อมี เอฟ ซี ท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ เจอคลิปนี้แล้วห้ามพลาดเลยนะคะ แวะมาชมมาดูตัวจริงได้เลย แม่ค้าแนะนำเลยนะคะ ให้มาดูตัวจริงดีกว่าเนาะมาพูดคุยต่อรองราคากันนะคะ เพราะว่าของเรานี่คือแบบราคากันเองทุกคันนะคะลดลดให้นะคะ คุยง่ายค่ะ แม่ค้าใจดีนะคะ ก็เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวให้ช่างมา เริ่มงานก่อนเนาะเอาลงก่อนนะคะ คันแรกนะคะ ลงเรียบร้อยค่ะ ความยาวคัสซีก็ประมาณหกเมตรกว่าๆได้นะคะคัสซีหน้าเต็มเลย สดยันปลายเลยนะคะคัสซีสวยมากค่ะคันนี้ พี่แซมทอโซ คัสซีนะคะ สวยมาก เครื่องยนต์นะคะ สี่ เอช เค ค่ะ สองร้อยสิบ นะคะ คันแรกเลยที่กำลังได้เข้ามานะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้นี่คือแบบ หายากมากเลยรุ่นนี้นะคะ ไม่มีเข้ามาก็มีแต่ หก เอช เค นะคะ อ่าวันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ สุดจัดด้วย อ่าดูได้ค่ะชุดแต่งนะคะ หล่อมากมาเต็มมากนะคะส่องกระจกยังได้เลยเงาวิ้งนะคะ โอ้ยสุดยอดเลยใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แค่ชุดแต่งนี้ก็คือแบบโอ้โหคุ้มแล้วค่ะของนอกทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นแก้มบังตอตัวต่อบังตอ ฝากระโปรงหน้านะคะกันชนโหมาเต็มมากเลยนะคะคันนี้สุดจัดเลย โอ้แสบตา แสบตามากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ หัวเดิมนะคะก็เป็น สีขาวล้วนค่ะ หัวสวยด้วยนะคะไม่มีผุไม่มีบุบเลยนะคะคัสซีก็สวยเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ค่ะ เดี๋ยวให้ช่างใส่ขากระจกก่อนนะคะ ขากระจกนี่คือแบบ โครเมียมมาเลยนะคะชุดแต่งมาเต็มมากสุดยอดมากเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวเรามาชมภายในกันก่อนนะคะเดี๋ยวให้ช่างใส่ ขากระจกเสร็จเนาะเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันค่ะ อ่านี่เลย ภายในนะคะโอ้ยวิ่งเลยสุดยอดมากค่ะลูกค้า อ่านี่ค่ะ ชุดเบาะเนาะ อ่าสะอาดมากค่ะลูกค้า คันนี้สุดยอดมากค่ะ หลังคานี่คือแบบ มาแบบวิ่งเลย อ่าดูได้ค่ะคอนโซลด้านหน้า สวยงามมากค่ะ สะอาดมากนะคะ อ่านี่เลย มาดูพื้นกันค่ะไม่มีขาดเลยพื้นยังสวยอยู่เลยนะคะ อ่า สวยมากค่ะสวยมากเลย บอกได้คำเดียวค่ะว่าสุดจัดแน่นอนคันนี้ อ่ามาดูคัสซีฝั่งนี้ค่ะ ใหม่กิ๊กเลย อ่านี่เลยสดยันปลาย ถังน้ำมันนะคะมาคู่กับรถร้อยลิตรค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์นะคะ อ่านี่ค่ะชมหน้าเครื่องยนต์นะคะ สี่สูบค่ะลูกค้า สี่ เอช เค นะคะ อ่าแค่เครื่องยนต์ก็ดูรู้เลยค่ะว่าใหม่แค่ไหนนะคะรถใหม่ป้ายแดงยังอายค่ะลูกค้าอ่าไม่ว่าจะเป็นภายในหัวเก๋งหรือว่าจะเป็นอ่าคัสซีเครื่องยนต์นะคะสุดมากทั้งชุดแต่งนะคะมาเต็มมากเลยนะคะคันนี้สุดยอดมากค่ะไม่เอี่ยมเลยค่ะลูกค้าดูได้นะคะ ป้ายแดงนี่คือชิดซ้ายไปเลยอ่าดูได้ค่ะ ไม่มีผุเลยนะคะ ย้อนแสงค่ะย้อนแสงขออภัยนิดนึงนะคะ อ่านี่เลย ดูได้ค่ะ ไม่มีเยอะไม่มีอะไรเลยนะคะหัวแป๊บทุกอย่างนะคะไม่มีสนิมเลยอ่าดูได้นะคะ ใหม่มาก นี่เลยค่ะสุดยอดเลยค่ะสุดยอดมาก ก็ราคานะคะของคันนี้ค่ะแม่ค้าเปิดไว้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทถ้วนนะคะท่านใดที่สนใจอยากมาดูตัวจริงอ่าว่าหล่อจริงไหมสวยจริงไหมเหมือนที่รีวิวไหมมาชมได้เลยค่ะมาดูตัวจริงได้เลยมาได้เลยนะคะอู่ของเราเปิดทุกวันค่ะ สุดยอดค่ะ ไม่มีคำไหนจะพูดเลยค่ะลูกค้าแบบยกโป้ให้แบบสิบครั้งยังได้เลยสวยมากค่ะคันนี้สวยมากจริง อ่าเดี๋ยวเรามาชมคันที่สองกันต่อนะคะ เสียงเครื่องค่ะนิ่มมาก
ไหนลุงพันธุ์
คันที่สองค่ะลงแล้วค่ะเรียบร้อยเลย คัสซีเดิมมาเป็นสีออกแดงๆนะคะ เอ่อตัวนี้นะคะลูกค้าไม่ใช่สนิมเนาะตัวนี้จะเป็นน่าจะตอนที่เซียงกงเขาเลาะอะไรออกสักอย่างนะคะก็เลยเป็นแบบ เอ่อเหมือนตัวแก๊สเป่านะคะสีก็เลยจะ สีมันถลอกเนาะ อ่านี้เลย ดูได้เลยนะคะ
งามนะคะนี่
สวยงามอีกหนึ่งคันชุดแต่งมาเต็มด้วยค่ะนี้เลย ก็ เอ่อแก้มเลดกันชนเลดนะคะของญี่ปุ่นมาเลยชุด ขากระจกนะคะ อ่าจากญี่ปุ่นมาเหมือนกันค่ะ สวยงามอีกคันค่ะลูกค้า หัวปลาดุกนะคะ หก เอ็ม หกสิบ ค่ะ สองร้อยสี่สิบแรงม้านะคะ อ่าเป็นอีกรุ่นที่บรรดา เอฟ ซี นะคะช่วงนี้ตามหากันเยอะมากแต่ว่ารุ่นนี้หายากนะคะหาแบบสวยๆมายากเหมือนกันเนาะ แถมคันนี้ลูกค้าก็จองไว้นะคะเราก็ต้องคัดแบบสวยๆมาให้ลูกค้า ได้จับจองกันนะคะ อ่าพื้นไม่มีขาดเลย สวยมากค่ะพื้นนี่เลยค่ะภายในเนาะดูได้นะคะชุดเบาะ หลังคา สะอาดมาก คอนโซลด้านหน้าค่ะ อ่า มาครบนะคะ มาครบเลย สุดไปอีกคันค่ะ ไม่ไม่เปื้อนนะคะไม่ไม่มีคราบเลย สวยงามมาก อ่านี่ค่ะถังน้ำมันนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบลิตรค่ะ ดูได้นะคะคัสซี สวยงามนะคะลูกค้า หก เอ็ม หกศูนย์ ค่ะ หลังหัวเก๋ง อ่า โค้ดคัสซีค่ะ เอฟ เค หก นะคะ คัสซีนอกของแท้เลย อ่าดูได้แบบชัดๆเลยนะคะ อ่านี่ค่ะหมายเลขเครื่องยนต์ หก เอ็ม หกศูนย์ นะคะ นี่เลยโค้ดนะคะโค้ดเครื่องก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะ โค้ดคัสซีอ่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะ หกสูบนะคะ อ่ามาดูกันค่ะ นี่เลย หก เอ็ม หกศูนย์ นะคะ
แม่ได้มันถือ
เครื่องยนต์สวยมากค่ะลูกค้า ไม่มีคราบแบบน้ำมันเยิ้มมาเลย อ่าตายหัวเก่งนะคะ อันนี้ไม่ใช่ผุนะคะลูกค้าจะเป็นแบบสีแบบสีเดิมอะค่ะอ่าสีนะคะ ไม่ใช่สีเดิมเนาะเขาเรียกแบบเหมือนคราบอะค่ะติดมา อ่านี่เลยนะคะ แต่ไม่มีผุนะคะ ไม่มีผุเลย สวยมากค่ะ สุดจัดเลย อ่ามาดูได้นะคะถ้าลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะอยากจะมาสั่งจองไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามเนาะก็สามารถมาสั่งจองได้นะคะมัดจำค่ะเริ่มต้นที่ ห้าพัน นะคะถ้าเป็นสเปคอู่ทั่วไปเนาะหรือลูกค้าอยากสั่งจองรถไว้อ่าก็ ห้าพัน นะคะถ้าแบบรอนาน หรืออาจจะแบบมาแล้วอ่าไม่ถูกใจลูกค้าก็สามารถมารับเงินมัดจำคืนได้นะคะอู่ของเราไม่ได้กินมัดจำเลยเราให้มัดจำคืนทุกบาททุกสตางค์นะคะนอกจากว่าเราลงมือเนาะลงมือทำรถให้ลูกค้าแล้วแต่ว่าลูกค้าไม่ได้มาเอารถอ่าตัวนี้เราจะไม่ได้คืนมัดจำนะคะ อ่าก็มาดูได้ค่ะคันนี้ก็รอให้เจ้าของนะคะมาชมก่อนเนาะมาชมตัวจริงก่อนอ่าว่ายังไงจะสวยถูกใจไหม เป็นคัสซีหน้าเต็มเลยค่ะความยาวก็ประมาณหกเมตรกว่าได้นะคะ อ่านี่เลย เสียงเครื่องนะคะ นิ่มมากค่ะลูกค้านิ่มมากเลย มาวันนี้นะคะสองคันเนาะก็อิซูโรบอคอปคันหนึ่งแล้วก็ฟูโซ่หัวปลาดุกนะคะคันหนึ่งนะคะก็เป็นสองคันเนาะเดี๋ยวจะมีมาอีกเรื่อยๆนะคะก็คันคันไหนที่ถูกใจ เอฟ ซี นะคะก็มาดูได้เนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ Isuzu Robocop นะคะยังโสดเนาะสวยมากค่ะลูกค้ารอมากเลยอ่ามารอชมกันนะคะมาดูตัวจริงได้เลยมาลองขับได้นะคะเบอร์โทรอู่ค่ะศูนย์ แปด ห สาม สอง เก้า เจ็ด แปด ห้า ห้า นะคะ อีกหนึ่งเบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง หก สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะเผื่อลูกค้าเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ เพราะว่าโรบอคอปยังโสดอยู่นะคะ อยากได้โรบอคอป อยากจับจองก็โทรเข้ามากันก่อนได้นะคะ ช้า ช้าไม่ทันแน่นอน เพราะว่าสวยมากค่ะลูกค้าสวยมากเลย ช้านี่คือไม่ทันแน่นอนนะคะ ก็โทรเข้ามาได้ค่ะ โทรเข้ามาได้ก่อนนะคะ ลูกค้าอยากจะไฟแนนซ์จะซื้อผ่านธกสนะคะ ทางอู่ของเราก็มีบริการให้ครบวงจรเลยนะคะ ยอดจัดก็อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะคะ ก็ถือว่าดอกเบี้ยไม่แพงค่ะ เริ่มต้นที่ ศูนย์จุดห้า นะคะ อู่เปิดทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดค่ะ อู่ของเราอยู่ในบ้านแสนสุขนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ก็ฝาก เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ผลงานของอู่หลานกำนันสุดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ